หิมะครับ หิมะ เรามาทำงานกับหิมะ วันนี้หิมะตกครับ หิมะตก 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 โอ้โห ขาวโพลน ขาวโพลนเลยครับ หิมะตก หิมะตก เราจะกลับบ้านแล้วครับ มันทำไม่ได้ครับ หิมะมันตก หิมะตก หิมะตก โอ้โห หนาวครับ หนาว หนาวมาก หนาวมาก หิมะตก โอ้โห